ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาทัวร์ออเดอร์มาแพ็คออเดอร์กันนะคะ เป็นของรอบส่งวันพรุ่งนี้นะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ของแถมก็คือปังมากเด้อ แถมให้ทุกออเดอร์เลยแน่นๆ จุกๆไปเลยนะคะ ก็คือล็อตนี้ของแบบออกเยอะมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกล่องแรกกันเลยนะ พัสดุแรกนะคะก็จะเป็นของคุณปานไพลินนะคะ จากจังหวัดอุทัยธานี อันนี้ส่งแบบ EMS นะ ก็ของที่สั่งนะคะจะมีเป็นชิกิริไมเมนะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมทั้งหมดเลย มีเป็นกระดาษโน้ต แล้วก็นี่เป็นแทททูนะคะ ลายแบบน่ารักมาก เราเขียนวิธีใช้ไว้ให้ด้านหลังด้วยนะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณวลิศลาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็นบันน้องแมวนะคะ1ชิ้นนะ แล้วก็มีเป็น อันนี้เป็น A Care นะคะ เป็นของ Cafe DM แล้วก็ครัวซองของ iBoom นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะ เป็นแผ่นแปะผมกับแทททูนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณมานีนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันนี้ส่งแบบ เก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นพวกถุงแก้วนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งเลย แล้วก็ ต่อมาจะเป็นน้องหมานะคะ น่ารักมาก แล้วก็ไข่ นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมนะ เป็นถุงแก้วไซส์เล็กแถมไปให้ แล้วก็มีเป็นแผ่นแปะผมนะคะ แล้วก็แทททู พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณกัญญาณัทนะคะ จากจังหวัดกรุงเทพ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกอันนี้จะเป็นถุงแก้วนะ ถุงข้างนอกนี้อันนี้เราแถมไปให้นะคะ แล้วก็แถมถุงเล็กอันนี้ไปให้ถุงหนึ่งนะ ก็ชิ้นต่อมานะคะ เป็นข้าวโพด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณพิชยดานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกก็จะเป็นเบดดอนะคะ 1ชิ้น แล้วก็มีเป็นครัวซองนะ ของคาเฟ่ดีเอ็มนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ มีเป็นแทททูแล้วก็พวงกุญแจนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณสายพินนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งอย่างแรกก็จะมีเป็นถุงแก้วนะคะ อันนี้เราก็ได้แถมไปให้ด้วยนะ แล้วก็แถมถุงซิปล็อกไปให้ถุงนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบันนะคะ ก็มีเป็นหมีขวดซอสนะคะ แล้วก็บันน้องหมา ปลาวาฬ บันโพลินะคะ แล้วก็เป็น Easter egg นะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ มีเป็น กระดาษโน้ต Post-it นะคะ แล้วก็ tattoo นะ เขียนวิธีใช้ให้แล้วนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณเบญจวรรณนะคะ จากจังหวัดยโสธร อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกก็จะเป็นคุกกี้คาเฟ่ดีเอ็นนะคะ แซนด์วิช แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ขนมปังทาแยม แล้วก็มีเป็นชีสทาร์ตนะคะ อันนี้เป็นโรลผลไม้ปอมๆนะคะ โดนัท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ เป็นกระดาษโน้ตแอเรียล แล้วก็มี tattoo ให้ด้วย นี่นะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณนานี่จากจังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกก็จะมีเป็นถุงแก้วนะคะ อันนี้เราแถมถุงซิปล็อกให้ด้วยนะ แล้วก็มีเป็น Peach i Boom นะคะ 1 ชิ้น มีเป็นพับคุมะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะ มีเป็นสครับกับ tattoo นะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณดอกเหมยนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็นโตเกียวแพนเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเลมอนของพูนิมารุนะคะ ก็จะมีแท็กไปให้ด้วย แล้วก็มีเป็นซาลาเปาชวานะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นเซต3ชิ้น 5 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะ มีเป็น tattoo กับกระดาษโน้ตนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณรจนาจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะ โอเค อันนี้นะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นแททซูนะคะ 1 ชิ้น อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ แบบใหญ่มากจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้องหมาเชาๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของแถมนะ มีเป็นแทททูลายก็อดซิลล่าแบบน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษโน้ต Post-it นะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณทิติวรดานะคะ จากจังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะ ก็ของที่สั่งนะคะ อันนี้เราหักอันนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีเป็น แกะอัลปาก้านะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็หนูแฮมสเตอร์นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ มีเป็นกระดาษโน้ต Post-it แล้วก็ tattoo ค่ะแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เทปก็คือน่ารักมากตอนนี้ยังไม่เลิกเห่อนะคะกำลังอินอยู่เนาะ นี่นะคะ ปังมากนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุน